มา
พอมา
หอมาหอมาหอมา
วิ่งวิ่งฮอ
แตก
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โดนนะเขาโดนนะ
เขาลงตรงนั้นเขาลงเขาลงตรงนั้น กี่เมตรวะ
หลังหินหลังหิน
โดนโดนโดน
แล้วนี่
หลบอยู่ข้างล่างเนิน
ย้อนเวลาย้อนเวลา
หมดตี้
ย้อนเวลาหารักแท้
หมดนะ
หมดแล้วหมด แล้วตรงนี้
The revived
ระเบิดไปสองตัว
มีแจ็คมีดีเอล
ฟันขึ้นไอ้ยฟันเข้าไม่ใช่ฟัน
Chip terminal is almost ready.
ขึ้น
ฉันเข้า
Airdrop has been
มีตั้งโดดตรงนี้
ก็เก็บไปละ
มีตั้งโดด
โอ้โหหล่น
ไหน ตั้งโดนนะ
เฮ้ยอย่าปีน
โอ้เฟิร์ส
แตก ยิงเอ่อยิงตั้งโดดให้หน่อยที่สองสี่หนึ่ง
ไม่คอยสเกลตรงที่เรายืนไว้นะ อ้าว
แตกหนึ่ง
ผีสเกลไปแล้วใช่ปะ
ข้างหลัง
ระวังข้างหลังมีอีกรับรับหลังก่อนพี่รับหลังก่อนขอบวง
เฮ้ยหลังหลังพี่
ใครปาระเบิดใครปาระเบิด
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่พี่ไม่ได้ปา
มาแล้วอยู่ที่หลังหินนี่
หลังหิน
ไปไปวิ่งไปพร้อมกันวิ่งไปพร้อมกัน
เปิด skill ให้แล้ว
พี่ก๊อฟเปิดค้านละ ไว้ใครปาระเบิด
ผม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 
เขาน่าจะวิ่งลงเนินล่างเขาน่าจะวิ่งลงเนินล่าง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง หมด
หากันแล้วหนึ่ง หมาต่อหมาต่อ
มีตัวโดดใหม่นะตรงฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นมีตัวโดดมาใหม่นะ
Poltergeist is active.
เห็นตัวบอดหมดเลย
นั้นเรียบร้อยลูพู
ก่อนดึงก่อนดึงก่อนพี่เปิด skill ไว้
The revived flight will arrive in one.
เอ้า ตั้งป้อม
ระเบิดมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ตั้งอันนี้เดี๋ยว
มีป้อมตั้งนะ
เอาจากน็อกอยู่เว้ย
เขาโยนหมามาหาผม
หมดตี้
โอเค แสดงว่ามีตัวอ้อมมา
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนในบ้านในบ้านในบ้านในโกดังอยู่โกดัง
ระวังระวังระวัง
นี่ไง
ระวังระวังระวังมี ปั๊มเกาะนี่ก็ได้ปะ
โดนโดนเจ็บเจ็บ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
แตก
ระวังระวังระวัง วิ่งวิ่งวิ่งไปเอาหอวิ่งไปเอาหอพี่
สโนมา
หมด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 
อีกตัวนึงอยู่นั่น
หมด
สวย
หน้าข้างหน้า
หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
วิ่งลงไปบ้าน
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ไม่วิ่งวิ่งไปบ้านข้างล่าง บ้านนี้บ้านนี้
Enemy eliminated.
เราพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟระวังพี่เขาเล่นปืนอะไรยังไม่รู้เลย
สองคนสองคนเข้ามาเลยเข้ามาเลยเหลือคนเดียว
Engaging the enemies.
เหลือคนเดียวอยู่มุมห้องกำลังชุบเพื่อน เรียบร้อยหมดตีครับ
หนึ่งสามสี่หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์
ระวังนะอย่าไปวัดสไนเขาอย่าวัด
สไนสไนสไน
โอ้โหสไนคมระวัง
Enemy down.
ดาว
Enemy spotted.
อุ้ยรอรอคาร์ดพี่ก๊อฟรอคาร์ดพี่ก๊อฟอุ้ย
เต็มเลย
ลงหนึ่งแล้วพี่
โหเดินออกไป
ตัดได้หนึ่งตัดได้หนึ่ง
ไปไป เอายังเอายัง
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วโถมแล้ว
ยังไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง นั่นไงบอกแล้วไม่ต้อง
อุ้ย โดนสองโดนสอง
ล้มอีกหนึ่งล้มอีกหนึ่ง
ระวังพี่เอ้า
เข้าแล้วเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งตัวแล้วเข้าเลย
ไม่ทันไม่ทัน
เหลือตัวเดียว
เอ๊ ไม่ไม่ผมมาผมมาซ้อนพี่ไม่ทันไงชุบไอ้นั่นจะไปชุบนั่นอยู่ ผมเห็นพี่เข้าไปแล้วเข้าไปไม่ทัน
สวัสดีครับน้องบิ๊ก